การจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ของโรงเรียนบ้านดงใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 นำโดยผู้อำนวยการอดุลศักดิ์ พักหาร โรงเรียนบ้านดงใหญ่เปิดสอนในระดับปฐมวัย จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 105 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน วิธีการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เริ่มจากคณะครูเข้าอบรมออนไลน์ เรื่องการจัดการเรียนการสอนทางไกล โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนได้จัดทำหนังสือถึงผู้ใหญ่บ้าน ให้นักเรียนและผู้ปกครองเข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจง การจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงใหญ่ มาช่วยดำเนินการในการคัดกรองผู้ปกครองและนักเรียนที่เข้าร่วมการประชุมและทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดเก้าอี้ โดยเว้นระยะห่าง 2 เมตร โดยนักเรียนและผู้ปกครองชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบปะในเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา และนักเรียนผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 พบปะในเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา จากนั้นครูออกสำรวจความพร้อมการเข้าถึงการรับชมของผู้ปกครองและนักเรียน ด้านอุปกรณ์และคลื่นสัญญาณ จัดระบบการสื่อสาร วิธีการ วันเวลา ระหว่างครูประจำชั้นกับผู้ปกครอง โดยผ่านการสื่อสาร พบปะโดยตรง หรือสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์ ไลน์ และเฟซบุ๊ก ครูศึกษาแนวทางและวิธีการจัดการเรียนการสอนล่วงหน้า จัดทำใบงาน แบบฝึกหัด แล้วลงพื้นที่ไปส่งให้นักเรียนพร้อมพบปะผู้ปกครอง พูดคุยถึงปัญหา ครูออกพบกับนักเรียนรายบุคคล อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง ตรวจแบบฝึกหัด พร้อมให้คำแนะนำ นักเรียนโรงเรียนบ้านดงใหญ่ เรียนทางไกลผ่านช่องทางดังนี้ 1. เรียนทางไกลผ่านทีวีดาวเทียมระบบ KU Band จำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 9.52 เรียนทางไกลผ่านทีวีระบบดาวเทียม C Band จำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 7.6 เรียนทางไกลผ่านระบบ IPTV จำนวน 32 คน คิดเป็นร้อยละ 30.47 เรียนทางไกลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน จำนวน 41 คน คิดเป็นร้อยละ 05 และนักเรียนที่ไม่สามารถเรียนทางไกลได้เลยจำนวน 14 คน คิดเป็นร้อยละ 13.33 ปัญหาที่พบจากการจัดการเรียนการสอนทางไกล 1. นักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถดูทีวีผ่านระบบ C-band ได้ เนื่องจากกล่องที่บ้านของนักเรียนเป็นกล่องรุ่นเก่า 2. นักเรียนไม่มีทีวีและกล่องรับสัญญาณ 3. สัญญาณขัดข้องในบางวัน 4. ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ต้องออกไปทำงาน ทำให้ไม่มีเวลากำกับติดตามการเรียนของนักเรียน และ 5. ในแต่ละครอบครัวมีนักเรียนหลายชั้นอาศัยอยู่ร่วมกัน ทำให้อุปกรณ์การเข้าถึงการเรียนการสอนไม่เพียงพอ ช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างครู ผู้ปกครองและนักเรียน 1. ผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน 32 คน คิดเป็นร้อยละ 30.43 2. ผ่านทางไลน์จำนวน 40 คน คิดเป็นร้อยละ 43.81 3. ผ่านทางแอปพลิเคชัน Facebook จำนวน 24 คน คิดเป็นร้อยละ 22.86 และ 4. ผ่านการเยี่ยมบ้านจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 8.57
วันนี้คณะครูมาเยี่ยมการเรียนทางไกล ของนักเรียนป.3 ชายน้องปิง กำลังตั้งใจเรียน อย่างดี วิชาอะไรลูก เมื่อกี้วิชาอะไร
ภาษาอังกฤษ
ดังๆหน่อย ภาษาอังกฤษ
ทำแบบฝึกเสร็จยังลูก
เสร็จแล้วครับดังๆ
ใบงานหมดแล้วนะวันนี้ใช่ไหม วันจันทร์ไปรับใหม่
ครับ
รับนมด้วยนะ
<laughs>
รวมชีวันแหล่งสร้างสรรค์คุณความดีแดนดินนี้ยิ่งใหญ่หาไหนจะปา